กราบเรียนคณะกรรมการที่เคารพ และสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน ดิฉันนางสาวกาญจนาวิเลศ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 โรงเรียนโคกล่ามพิทยาคม อำเภอจตุรพักตร์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด ในโอกาสนี้ท่านจะได้รับฟังสุนทรพจน์ ในหัวข้อ เลือกตั้งอย่างไร ประชาธิปไตยยั่งยืน ประชาธิปไตยเป็นรูปแบบการปกครอง และวิธีการดำเนินชีวิต ซึ่งยึดหลักของความเสมอภาค เสรีภาพ และศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ การปกครองในระบอบประชาธิปไตย ถือว่าทุกคนมีสิทธิ เสรีภาพเท่าเทียมกัน อำนาจอธิปไตยต้องมาจากปวงชน ดังนั้นบทบาทของประชาชนในทางการเมือง จึงมีความสำคัญมากในระบอบนี้ จนมีผู้กล่าวว่า ประชาธิปไตยนั้นถือว่าประชาชนคือเสียงสวรรค์ เป็นระบอบที่เปิดโอกาสให้ประชาชน มีส่วนร่วมดำเนินการ เพื่อสร้างสรรค์สังคมของตนเอง กิจกรรมการเข้าร่วมทางการเมืองของประชาชน อาจเป็นทางอ้อม โดยผ่านกระบวนการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เข้าไปทำหน้าที่แทน หรืออาจเป็นทางตรงเช่น การประท้วง การร้องเรียนในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้รัฐบาลรับทราบถึงปัญหา เป็นต้น ทำไมต้องไปเลือกตั้ง การปกครองในระบอบประชาธิปไตย เป็นการปกครองที่อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน โดยประชาชนเพื่อประชาชน แท้จริงแล้ว ประชาชนจะต้องปกครองกันเอง ออกกฎหมายเอง บริหารเอง แต่ประชาชนมีจำนวนมาก ไม่สามารถหาสถานที่และเวลาในการประชุมหารือกันได้ จึงต้องมีการเลือกตั้ง มอบอำนาจให้บุคคล หรือคณะบุคคลไปทำหน้าที่แทน เลือกตั้งอย่างไร ประชาธิปไตยยั่งยืน หน้าที่ของปวงชนชาวไทยคือ การไปเลือกตั้ง การไปเลือกตั้ง เป็นความรับผิดชอบต่อบ้านเมือง ในการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย ถือว่าการเลือกตั้งเป็นเรื่องสำคัญที่สุด เพื่อให้ได้ตัวแทนที่ตนต้องการ นอกจากนี้กฎหมายยังกำหนดให้การไปใช้สิทธิเลือกตั้ง เป็นหน้าที่ของทุกคน ถ้าไม่ไปโดยไม่แจ้งเหตุ ก็จะทำให้เสียสิทธิตามที่กฎหมายกำหนด เราในฐานะประชาชนคนไทย เราต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้ง เพื่อจะได้ทำหน้าที่ของประชาชนได้อย่างสมบูรณ์ และส่งผลให้ประชาธิปไตยยั่งยืนดังต่อไปนี้ การเตรียมตัวก่อนไปเลือกตั้ง จะต้องเริ่มจากการตรวจสอบรายชื่อ 20 วันก่อนวันเลือกตั้ง ตรวจสอบรายชื่อจากบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ที่เลือกตั้งได้จากศาลากลางจังหวัด ที่ว่าการอำเภอ ที่ทำการเขต ที่ทำการอบต.สำนักงานเทศบาล หรือเขตชุมชน 15 วันก่อนวันเลือกตั้ง ตรวจสอบรายชื่อจากบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้ง และที่เลือกตั้งได้จากหนังสือแจ้งเจ้าบ้าน ถ้ามีการเพิ่มชื่อ ถอนชื่อ ก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 10 วัน หากเห็นว่าไม่มีชื่อตนเอง หรือมีชื่อผู้ไม่มีสิทธิเลือกตั้ง ปรากฏอยู่ในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ให้แจ้งนายทะเบียนอำเภอ หรือนายทะเบียนท้องถิ่น โดยนำหลักฐานสำเนาทะเบียนบ้าน และบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรอื่นใดที่ทางราชการหรือหน่วยงานของรัฐออกให้มาแสดงด้วย การแจ้งเหตุที่ทำให้ไปใช้สิทธิเลือกตั้งสสไม่ได้ ให้ปฏิบัติดังนี้ ก่อนหรือหลังวันเลือกตั้ง 7 วัน ขอรับแบบสส28 หรือทำหนังสือชี้แจงเหตุที่ทำให้ไปใช้สิทธิไม่ได้ และให้ระบุเลขประจำตัวประชาชนที่อยู่ตามสำเนาทะเบียนบ้าน โดยยื่นหนังสือต่อนายทะเบียนอำเภอ หรือนายทะเบียนท้องถิ่นด้วยตนเอง หรือมอบหมายผู้อื่น หรือส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียน หลักฐานที่ใช้ในการเลือกตั้ง บัตรประจำตัวประชาชน บัตรหรือหลักฐานอื่นใดที่ทางราชการหรือหน่วยงานของรัฐออกให้ มีรูปถ่ายและหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน เช่น บัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ ใบขับขี่ หนังสือเดินทาง ขั้นตอนการลงคะแนนเลือกตั้งจะต้องเริ่มจากการตรวจสอบรายชื่อ ต่อมายื่นบัตรประจำตัวประชาชนแสดงต่อเจ้าหน้าที่ รับบัตรเลือกตั้ง2ใบ เข้าคูหาลงคะแนน ทำเครื่องหมายกากบาท สุดท้ายหย่อนบัตรเลือกตั้งลงในหีบบัตรเลือกตั้งด้วยตนเอง ข้อห้ามกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งที่ทุกคนควรทราบ 1. ห้ามซื้อเสียงหรือจัดเตรียมซื้อเสียง 2. ห้ามรับเงินและประโยชน์อื่นใดเพื่อทำการลงคะแนนเลือกตั้ง 3. ห้ามส่งเสียงและห้ามขายหรือจัดเลี้ยงสุราตั้งแต่ 18 นาฬิกาของวันก่อนวันเลือกตั้งจนสิ้นสุดวันเลือกตั้ง 4. ห้ามนายจ้างขัดขวางการไปใช้สิทธิเลือกตั้งของลูกจ้าง 5. ห้ามขัดขวางหรือหน่วงเหนี่ยวมิให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งไปณที่เลือกตั้ง 6. ห้ามจัดยานพาหนะให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งไปเลือกตั้งโดยไม่เสียค่าโดยสาร 7. ห้ามทำให้บัตรเลือกตั้งชำรุดอย่างจงใจ 8. ห้ามถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งที่ตนเองได้ลงคะแนนแล้วด้วยเครื่องมือหรืออุปกรณ์ใดๆ 9. ห้ามเล่นการพนันขันต่อใดๆที่เกี่ยวกับผลการเลือกตั้ง และ 10. ห้ามเปิดเผยหรือเผยแพร่ผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเกี่ยวกับผลการเลือกตั้งในระหว่างเวลา 7 วันก่อนวันเลือกตั้งจนถึงเวลาปิดทำการลงคะแนนเลือกตั้ง ถ้าทุกคนที่อยู่ภายใต้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยรู้บทบาทและหน้าที่ของตนเองไม่นอนหลับทับสิทธิ์ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเลือกคนดีเข้าสภาเพื่อเป็นตัวแทนของตนประชาธิปไตยก็คงเบ่งบานและยั่งยืนตลอดไปสวัสดีค่ะ